ใครเขาทำให้เธอไว้วัน เกี่ยวกับฉันหรือใครคนใด เหตุฉงนต้นทางจากใคร จุดไฟในทำลายสัมพันธ์ ยังระแวงเคลือบแคลงเห็นอยู่ ก่อนก็รู้คู่เคยเคียงกัน กลับเมินเฉยยิ่งเลยกดดัน ปล่อยนานวันมิทันกลลวง คนสองคนต้องใจเป็นหนึ่ง รอปั่นกลึงสายใยห่วงห่วง คอยระวังพลาด
ซีดีน่าจะเริ่มเก่าแล้วนะครับ มีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ การรีวิวนั้นก็ใช้ Integrate Amp ตัวนี้ครับของ Melody นะครับ จัดว่าเสียงดีเลยทีเดียวนะครับกำลังนั้นก็ ต่อเนื่องลื่นไหลดีมากๆเลยครับ เปิดแค่ 8 โมงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลำโพงที่เราใช้รีวิวก็คือลำโพง Thai Research นะครับ รุ่น MM นะครับ หรือว่า เขาเรียกว่ารุ่น Mini Monitor นะครับ เสียงกลางนี่รับรองว่านุ่มนวลนะครับ แล้วก็สมจริงนะครับ เหมือนเป็นลำโพงมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ปลายแหลมโดยเฉพาะเสียงเปียโนเนี่ย ใช้ได้นะครับ ถ่ายทอดออกมาได้อารมณ์ดีครับ ขอบคุณครับ